ดูบรรยากาศ ฟ้าฝน หน้าบ้าน ฟ้าฝน มะม่วงสวยๆก็เลย มาเบิ่งเพิ่น คิดพ้อเพิ่นว่า คิดถึงเพื่อนเพิ่นบอกว่า เพิ่น ดูบรรยากาศ ฟ้าฝน หน้าบ้าน ฟ้าฝน เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมียอดมาเสียบ ใบโกสน สามารถกินกับป่นกับทองอุไรก็เป็นดอกแล้วจ้า มันไปบ่ได้ฝนฟ้าฝนค่ะพี่น้องค่ะบ่มีดอกคลิปเฮาก็เอาแค่นี้ล่ะรายงานระบบจักก่อนเนาะ นี่ก็เป็นเขียวเสวย ต้นนี้นะมันสิพอเสียบได้บ่ ตัดออกข้างหนึ่งเพราะว่าฝนตกดีหลาย ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเลย มะม่วงหลายสายพันธุ์จะได้หลายๆพันธุ์คือเพิ่นว่าเนาะ มาเสียบใส่ ฝนตกไม่ได้มะม่วงหลายสายพันธุ์จะได้หลายๆพันธุ์คือเพิ่นว่าเนาะ มาเสียบใส่ ฝนตกไม่ได้ อยากได้ เพิ่นบอกว่าตัดทิ้งแล้ว เพิ่นขึ้นใหม่ๆแหมพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีเก้าสายพันธุ์ ดอกแก้วก็ได้ เกิดอย่างคักเลย ดอกแก้วก็ได้ เกิดอย่างคักเลย มะม่วงสวยๆก็เลย มาเบิ่งเพิ่น คิดพ้อเพิ่นว่า คิดถึงเพื่อนเพิ่นบอกว่า เพิ่นไปไหน ฝนตกดีคักค่ะพี่น้อง เห็นยอดหน้าที่รับชม มักหลายชอบหลายเอาของเพิ่นมาปลูกน้องจ้า ต้นกระถินก็สวย ต้นใบมะขามอ่อนก็สวย โอ้อยากกินได้ต้มปลา ไม่มีปลามาต้ม งูเข้าบ้านตัดออกต้นหนึ่งแล้ว เพิ่นละขึ้นดีแท้ ก็เลยอยากได้ ค่ะเพื่อนจ้า เบิ่งผักกะแยง โอ้ยแต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้หากระถางมาใส่อยู่พี่น้องหอมหอมดินี่ อัน มีหลายสายพันธุ์ เอามาชำในต้นที่ เพิ่นโตแล้วเนาะ นี่ก็เป็นนี่ก็เป็น เขียวเสวย ต้นนี้นะมันสิพอเสียบได้บ่ ตัดออกข้างหนึ่งเพราะว่าทองอุไรก็เป็นดอกแล้วจ้า มันไปบ่ได้ฝนฟ้าฝนค่ะพี่น้องค่ะบ่มีดอกคลิป เฮาก็เอาแค่นี้ล่ะรายงานระบบจักก่อนเนาะน้องจ้า ต้นก็ รายงานตัว ผู้ขาทำงานอยู่เด้อ ประมาณนี้ล่ะจ้า ฝนตกตลอด ขอบคุณค่ะ พุ่นละ ก็อยู่นี่ละเอาหอยมาเททิ้งหน้าบ้าน อยากได้ ใบโกสน สามารถกินกับป่นกับจ้าเพื่อนจ้า ไปขอมา ประมาณนี้ล่ะ ดูบรรยากาศ ฟ้าฝน หน้าบ้าน ฟ้าฝน ค่ะเพื่อนจ้า ดูบรรยากาศ ฟ้าฝน หน้าบ้าน ฟ้าฝน แจ่วกับก้อยได้เด้อนี่พี่น้องจ้ากับลาบได้เด้อ ใบโกสนยอดโกสนเนาะ มื้อใดก็ลืมเอาไปกินจ้าพี่ ก็อยู่นี่ละเอาหอยมาเททิ้งหน้าบ้าน อยากได้นี่ก็เป็น เขียวเสวย ต้นนี้นะมันสิพอเสียบได้บ่ ตัดออกข้างหนึ่งเพราะว่าทองอุไรก็เป็นดอกแล้วจ้า มันไปบ่ได้ฝนฟ้าฝนค่ะพี่น้องค่ะบ่มีดอกคลิป เฮาก็เอาแค่นี้ล่ะรายงานระบบจักก่อนเนาะอัน มีหลายสายพันธุ์ เอามาชำในต้นที่ เพิ่นโตแล้วเนาะ นี่ก็เป็น บ่ฮู้ว่าอันใดบ่จักชื่อเพิ่น เพิ่นบอกมาก็ลืมไป บรรยากาศอันมีหลายสายพันธุ์ เอามาชำในต้นที่เพิ่นโตแล้วเนาะ นี่ก็เป็นมะม่วงหลายสายพันธุ์จะได้หลายๆพันธุ์คือเพิ่นว่าเนาะ มาเสียบใส่ ฝนตกไม่ได้นี่ก็เป็นเขียวเสวย ต้นนี้นะมันสิพอเสียบได้บ่ ตัดออกข้างหนึ่งเพราะว่างูเข้าบ้านตัดออกต้นหนึ่งแล้ว เพิ่นละขึ้นดีแท้ ก็เลยอยากได้เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมียอดมาเสียบ ก็อยู่นี่ละเอาหอยมาเททิ้งหน้าบ้าน อยากได้ ฝนตกดีหลาย ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเลย เบิ่งผักกะแยง โอ้ยแต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้หากระถางมาใส่อยู่พี่น้องหอมหอมเด้นี่ รายงานตัว ผู้ขาทำงานอยู่เด้อ ประมาณนี้ล่ะจ้า ฝนตกตลอด ขอบคุณค่ะ ทองอุไรก็เป็นดอกแล้วจ้า มันไปบ่ได้ฝนฟ้าฝนค่ะพี่น้องค่ะบ่มีดอกคลิปเฮาก็เอาแค่นี้ล่ะรายงานระบบจักก่อนเนาะ เบิ่งผักกะแยง โอ้ยแต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้หากระถางมาใส่อยู่พี่น้องหอมหอมเด้นี่บ่ฮู้ว่าอันใดบ่จักชื่อเพิ่น เพิ่นบอกมาก็ลืมไป บรรยากาศหินก็สวย ต้นใบมะขามอ่อนก็สวย โอ้อยากกินได้ต้มปลา ไม่มีปลามาต้ม ได้ไปไหน ฝนตกดีคักค่ะพี่น้อง เห็นยอด เบิ่งผักกะแยง โอ้ยแต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้หากระถางมาใส่อยู่พี่น้องหอมหอมเด้นี่เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมียอดมาเสียบ อยากได้ เพิ่นบอกว่าตัดทิ้งแล้ว เพิ่นขึ้นใหม่ๆแหมพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีเก้าสายพันธุ์ อันมีหลายสายพันธุ์ เอามาชำในต้นที่เพิ่นโตแล้วเนาะ นี่ก็เป็นได้ไปไหน ฝนตกดีคักค่ะพี่น้อง เห็นยอด อยากได้ เพิ่นบอกว่าตัดทิ้งแล้ว เพิ่นขึ้นใหม่ๆแหมพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามีเก้าสายพันธุ์ เบิ่งผักกะแยง โอ้ยแต่ตัวนี้ก็บ่ทันได้หากระถางมาใส่อยู่พี่น้องหอมหอมเด้นี่ งูเข้าบ้านตัดออกต้นหนึ่งแล้ว เพิ่นละ ขึ้นดีแท้ ก็เลยอยากได้ ไปไหน ฝนตกดีคักค่ะพี่น้อง เห็นยอด เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมียอดมาเสียบ ที่รับชม มักหลายชอบหลายเอาของเพิ่นมาปลูก ใบโกสน สามารถกินกับป่นกับ